สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังพบกับดิฉันตรีเนตรเช่นเคยนะคะณที่นี่ในช่วงเวลาของแสงธรรมนำคลื่นความคิด ด้วยสาระของ Human สู่พฤติกรรมมนุษย์เยี่ยงสัตว์ เพื่อเป็นนัยธรรมให้ข้อคิดสำหรับมนุษย์ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐจะได้แยกแยะพฤติกรรมได้ชัดเจนว่าใดคือใช่ใดคือพฤติกรรมที่ชอบธรรมสำหรับการเป็นมนุษย์สัตว์ประเสริฐโดยแท้ ไม่ใช่เป็นมนุษย์เพียงรูปขันธ์สังขารแต่แนวคิดตลอดจนพฤติกรรมกลับกลายเป็นเสมือนการกระทำของสัตว์โลกอื่นจนกลายเป็นเสมือนหนึ่งว่ามนุษย์ใช้การกระทำของสัตว์โลกอื่นๆเป็นไอดอลเป็นต้นแบบ ไปตามภาวะอารมณ์ขณะนั้นพาไป ทำให้มนุษย์ปัจจุบันหลายพฤติกรรมยากจะแยกออกได้ว่า มนุษย์เลียนแบบสัตว์หรือสัตว์เลียนแบบคน อาทิเช่นความโหดเหี้ยมไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ การไล่กัดไล่ฆ่ากัน เพื่อแย่งอาหารแย่งคู่ในฤดูการผสมพันธุ์ การผสมพันธุ์กันเองแม้ในสายเลือดเดียวกันเหล่านี้ล่ะค่ะล้วนเป็นพฤติกรรมของสัตว์ ไม่น่าจะเป็นพฤติกรรมของมนุษย์จริงไหมคะท่านผู้ฟัง จากเหตุนี้นะคะจึงเป็นที่มาของคำว่า Human Zoo สำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องงูต่อจากคราวที่แล้วนะคะ แต่วันนี้เป็น งูกลายพันธุ์ ตอนมนุษย์งูสู่คำพังเพยคำด่าเปรียบเปรยที่สะเทือนถึงงูรายละเอียดและที่มาเป็นอย่างไรเรามาติดตามกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะในอดีตหลายร้อยปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะคนไทยเราไม่ได้เจองูก็มักจะเหมารวมว่าเป็นอสรพิษ เป็นสัตว์พิษที่ เป็นสัตว์มีพิษที่ต้องพึงระวังและก็กลัวกันมาก ใครได้เจอไม่วิ่งหนีก็ต้องตีให้ตายว่างั้นเถอะค่ะแต่ปัจจุบันโลกเปลี่ยนไป มุมมองของผู้คนก็เปลี่ยนไป มีการศึกษาวิถีชีวิตและเผ่าพันธุ์ของงูกันมากขึ้น จึงได้มีคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยนะคะที่นอกจากมีการออกกฎคุ้มครองงูหลายชนิดแล้วก็ยังมีการนำงูมาเลี้ยงไว้ในครัวเรือนด้วยความรักชื่นชอบ บางก็ทำเป็นธุรกิจควบคู่ไปด้วย ซึ่งมีรายได้ก็ค่อนข้างดีละค่ะอย่างเช่นคาเฟ่งู ฟาร์มงู โดยการนำเอางูสีสันสวยงามจากต่างประเทศที่จัดเป็นประเภทสัตว์เอ็กโซติกนั่นล่ะค่ะ มาเลี้ยงดู แล้วก็ซื้อขายกันอย่างกว้างขวาง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ งูจากต้นเผ่าพันธุ์ในป่าธรรมชาติของไทยเรา ก็ยังคงถูกหลายๆคนเหมามองเป็นสัตว์ดุร้าย น่ากลัว น่ารังเกียจ ไม่น่าวางใจอยู่ดังเดิม อย่างเช่น งูเห่า งูเหลือม งูจงอางเป็นต้น ใน EP 01 ที่ผ่านมาท่านผู้ฟังที่ติดตามตาที่3 Trinate channel หรือ แอดมินสุริยันจันทรา 88 มาอย่างต่อเนื่องก็คงได้ทราบเรื่องราว วิถีชีวิตธรรมชาติของงูเชิงวิชาการโดยสรุปไปแล้วนะคะ ก็คงพอจะเข้าใจและก็รู้จักงูได้ดีขึ้นค่ะ ดังนั้นเพื่อความเป็นธรรมแก่เผ่าพันธุ์งูและผู้ที่รักเมตตางูทั้งหลาย วันนี้เรามาวิเคราะห์ย้อนยุคไปเพื่อการค้นหาที่มาของคำตำหนิติเตียน คำพังเพย เปรียบเปรยต่างๆ ที่เกี่ยวพันกับงูในมุมมองทางลบกันบ้างนะคะท่านผู้ฟัง คำตำหนิติเตียนพฤติกรรมมนุษย์ที่มีการกระทำไม่เหมาะสม ไม่ชอบธรรมและไปพาดพิงกับงูที่ได้ยินกันบ่อยก็มีหลายคำละค่ะท่านผู้ฟัง คำแรกที่หลายคนได้ยินได้ฟังและจะรู้สึกขยะแขยงก็คือคำว่า เฒ่าหัวงู ถ้ามองตรงตัวน้องๆคนรุ่นใหม่อาจจะงงๆไปบ้างแต่ถ้าแปลก็ตรงตัวนะคะคำว่าเฒ่า โบราณก็น่าจะหมายถึงคนแก่ คนสูงวัยผู้เฒ่าผู้แก่นั่นล่ะค่ะ คำว่าหัวงูก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าคือหัวของงู มิได้ไปเป็นหัวของสัตว์อื่นใด แล้วทำไมจึงได้เอาผู้เฒ่าผู้แก่มาผนวกต่อกับคำว่าเฒ่าหัวงู นี่สิคะ คือสิ่งที่ต้องเจาะลึกลงไปอีกว่าหัวงูในที่นี้มันคืออะไร และมีลักษณะพิเศษอย่างไรในสายตาคนโบราณ ก่อนอื่นท่านผู้ฟังก็คงทราบแล้วนะคะว่า คนโบราณจะปลูกสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนั้นจะอยู่ท่ามกลางป่าใกล้แหล่งน้ำเต็มไปด้วยความรกชื้นของป่าทั้งป่าหญ้าและป่ารกชัฏ ดังนั้นแน่นอนละค่ะ โอกาสได้เจองูตัวจริงเป็นสิ่งที่ไม่ยาก โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่งูเลื้อยผ่านออกมาหาเหยื่อ งูก็จะชูคอสูง เชิดหัวส่ายไปมา ให้มนุษย์ได้เห็นกันบ่อยในยุคนั้น จึงถือได้ว่าในภาพรวมมนุษย์ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับงูก็ไม่ผิดละค่ะ จนมนุษย์สามารถสังเกตจากพฤติกรรมของงูเข้าใจภาวะอารมณ์ความต้องการของงูในบางขณะได้ดีขึ้น แม้จะไม่ได้รู้ลึกเหมือนนักสัตวศาสตร์หรือนักชีววิทยายุคปัจจุบันก็ตาม แต่การที่ชาวบ้านยุคนั้นพอจะรู้อากัปกิริยาของงูในแต่ละขณะได้ก็ช่วยให้มนุษย์มีความปลอดภัยที่มากขึ้น ดังที่กล่าวข้างต้นนะคะว่า งูส่วนใหญ่ เมื่อออกล่าหาเหยื่อนะคะ เขาก็จะชูคอแล้วส่ายหัวไปมาพร้อมกับตวัดลิ้นแผลบๆบ่อยครั้ง หัวของงูจะชูสูงขึ้นแล้วก็ส่ายไปมา ซึ่งก็ตรงกับการกระทำของมนุษย์เพศชายบางราย ที่แม้อายุอานามก็มากเข้าขั้นชราภาพสูงอายุ หรือที่เรียกกันว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่นั่นล่ะค่ะ แต่ก็ยังทำตัวเยี่ยงคนหนุ่มวัยกระเตาะ มีลีลากรุ้มกริ่มกระลิ้มกระเลียเจ้าชู้ไก่แจ้ ใช้สายตาสอดสายเกี้ยวพราสี สาวน้อยสาวใหญ่เป็นนิสัย บางก็ปากว่ามือถืออีกต่างหาก ลูกเต้าเมียใครก็ไม่สน โดยเฉพาะสาวน้อยรุ่นลูกรุ่นหลาน มนุษย์แก่หรือเฒ่าหัวงูดังว่านั้น ก็จะวาดลวดลาย ส่ายสายตาหาเหยื่อเหมือนงูนั่นล่ะค่ะ เพื่อหวังที่จะฉกมาเป็นกิ๊ก มาสนองตัณหากามารมณ์ของตนแต่เพียงนั้น ปัจจุบันก็มีข่าวออกสื่อหนาหูขึ้นนะคะ ที่ผู้เป็นตาแท้ๆหรือเป็นตาบุญธรรมเป็นพ่อจริงหรือพ่อเลี้ยงหลายเคส ได้กระทำการข่มขืนย่ำยีหลานสาวหรือลูกสาวตัวน้อยวัย 3-4 ขวบ หรือสาวน้อยวัยรุ่น อย่างน่าอัปยศยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ปาน บางรายก็ทำอนาจารจนทำให้หนูน้อยบางรายก็เสียชีวิต บางก็เป็นตราบาป สภาพจิตใจย่ำแย่ที่ยากจะเยียวยาได้ มนุษย์เฒ่าชราบางรายก็ชอบแทะโลม จับเนื้อต้องตัวลูกเล็กเด็กแดง แอบถ่ายภาพใต้กระโปรง แอบดูถ้ามองสารพัดเลยล่ะค่ะ หนักเข้ากับสาวแก่ก็ไม่เว้น โดยไม่ได้สำเนียกว่าสังขารตนนั้นก็แก่ชรา ควรที่จะทำตนเป็นปูชนียบุคคลให้ลูกหลาน และผู้คนเคารพนับถือ หรือควรจะถือศีลปฏิบัติธรรม แต่กลับหมกมุ่นเรื่องเพศ ลามกอนาจารไม่รู้พอ อย่างนี้ล่ะค่ะ เรียกว่าเฒ่าหัวงู ด้วยเหตุนี้เองนะคะจึงทำให้พ่อแม่ที่มีลูกสาวได้พยายามตักเตือนให้ลูกสาวของตนคอยระวังมนุษย์ชายเหล่านี้ ที่เป็นรุ่นสวที่แก่คราวพ่อคราวตาหรือคราวปู่ที่มีการกระทำดังกล่าวข้างต้น หรือมีทีท่าสายตาลุกลิกว่ามนุษย์เหล่านั้นมีความน่าจะเป็นมนุษย์เฒ่าหัวงู จงอย่าได้ไว้วางใจอย่าได้เข้าใกล้หรือให้เขามาใกล้ชิดสนิทสนมเป็นอันขาด มนุษย์เฒ่าหัวงูเหล่านี้นะคะท่านผู้ฟัง ในคลื่นความคิดก็จะเต็มไปด้วยราคะจริตและไฟตัณหากามราคะ ไม่รู้จักคำว่าพอ ศีลทั้งห้าก็ไม่อาจจะถือครองได้ถือเป็นมนุษย์อันตรายเป็นงูกลายพันธุ์ที่มาแฝงในร่างสังขารเป็นมนุษย์เพื่อก่อกรรมชั่วนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะปัจจุบันนะคะท่านผู้ฟัง มียาบ้าลักลอบขายหรือหามาเสพกันได้ง่ายขึ้นแล้วก็ยังมีกัญชาสารพัดจัดกันได้อย่างเสรีแม้มีกฎห้ามก็ปราบปรามได้ยากหนัก ส่วนสารเสพติดที่คิดว่ากินแล้วเป็นยารักษาโรคได้หรือเพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยชวนให้ติดใจจะได้มากินมาซื้อกันอีก เมื่อปล่อยให้กระทำการได้เสรีอย่างปราศจากการควบคุมให้อยู่ในสัดส่วนเป็นยาตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ จึงเป็นอันตรายยิ่งนัก ปัญหาต่างๆในสังคมก็จะเกิดขึ้นกันมากมายโดยเฉพาะพฤติกรรมมนุษย์จะเปลี่ยนไป เป็นพฤติกรรมเยี่ยงสัตว์กันมากขึ้น โดยโคจรเข้าอยู่ในอาณาจักรหรือโลกของ Human Zoo ที่ดิฉันเปิดประเด็นไว้นี่แหละค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาเจาะประเด็นพฤติกรรมมนุษย์เยี่ยงสัตว์คือเยี่ยงงูหรือจะเรียกว่างูกลายพันธุ์ก็ความหมายเดียวกันค่ะ ยาบ้าสารเสพติดทั้งหลายจะทำลายคลื่นความคิดของมนุษย์ที่เสพสูดกินดมให้ผิดเพี้ยนไปมากขึ้น คำว่ามนุษย์งูหรืองูกลายพันธุ์ก็จะเพิ่มจำนวนมากตามเป็นเงาทวีคูณซึ่งน่าเป็นห่วงไม่ใช่น้อยนะคะท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะพฤติกรรมแบบเฒ่าหัวงู มีการข่มขืนฆ่าอนาจารนี่แหละค่ะ ซึ่งพฤติกรรมมนุษย์เฒ่าหัวงูทุกวันนี้นะคะก็จะไม่จำกัดอยู่แค่เพียงมนุษย์ผู้เฒ่าเป็นเพศชายทำตนเป็นเฒ่าหัวงูออกล่าเหยื่อเด็กและสาวน้อยแต่เพียงนั้นแล้วนะคะ แต่ด้วยฤทธิ์ยาบ้าสารเสพติดที่นำมาใช้มากินมาเสพกันมากมาย ก็จะผลักดันให้มนุษย์เพศชายดังกล่าวเหล่านั้นอายุวัยไหนก็ไม่เกี่ยงแล้วล่ะค่ะ จะมีพฤติกรรมเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานได้อย่างไม่ยาก เช่นมีพฤติกรรมเป็นเฒ่าหัวงู คอยล่าพรหมจรรย์กระทำอนาจารคิดเพียงจะสมสู่ตามอารมณ์และฤทธิ์ยาบ้าพาไป เด็กหรือสตรีแม้กับคนชราคุณป้าวัย 72 ก็ไม่ละเว้นถูกย่ำยีจนตาย ตามข่าวล่าสุดเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวเหล่านี้ก็ไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานทั่วไปจริงไหมคะท่านผู้ฟัง มนุษย์เฒ่าหัวงูหรืองูกลายพันธุ์นี้ ก็จะไม่เกิดขึ้นในสังคมถ้ามนุษย์แต่ละคนมีหลักธรรมนำคลื่นความคิด หรือใช้แสงธรรมนำชีวิต พฤติกรรมและอารมณ์ก็จะไม่ผิดเพี้ยนไป การเลียนแบบสัตว์เดรัจฉานเยี่ยงงูหรือเป็นมนุษย์เฒ่าหัวงูก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ เพราะศีลทั้ง5ข้อ จะช่วยควบคุมให้มีสติรู้ผิดชอบชั่วดีมีการยั้งคิดก่อนทำก่อนพูดเสมอ การเสพยาบ้าหรือสารเสพติดทุกชนิดแม้แต่กัญชาถ้าเสพมากไปล้วนทำให้ความเป็นมนุษย์สัตว์ประเสริฐหายไป อารมณ์และพฤติกรรมที่จะแสดงออกมาคล้ายสัตว์โลกทั่วไปที่มนุษย์เรียกพวกเขาว่าสัตว์เดรัจฉานนั่นล่ะค่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมนุษย์ที่มีพฤติกรรมเยี่ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นงูพิษหรือสัตว์ร้ายอื่นใดก็น่าจะเขินอายต่อสัตว์โลกอื่นๆบางตัวที่แสนรู้บ้างนะคะ อย่างเช่นแมวหมาช้างม้าวัวควายหลายตัวที่คอยปกป้องนายรักกตัญญูซื่อสัตย์ต่อนายไม่ทำร้ายต่อผู้มีคุณ ท่านผู้ฟังคะ การที่ภพนี้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ถือว่าโชคดีมีบุญยิ่งนัก ซึ่งได้รับโอกาสในการสร้างความดีงามเป็นกองทุนบุญให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ภพต่อไปหากต้องเกิดใหม่จะได้ไปสู่สุคติภูมิที่สูงสุด ไม่ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นเดรัจฉานมนุษย์วนไปอีกหลายภพชาติ โดยเฉพาะการเป็นมนุษย์เฒ่าหัวงูในภพนี้นะคะยามตายไปจากภพนี้ก็หนีนรกอบายภูมิไม่ได้เลยค่ะ เนื่องจากการก้าวล่วงศีลหลายข้อด้วยกันอาทิเช่นข้อที่1ปาณาติบาต ทำให้มนุษย์อื่นทุกข์กายใจทำนองตายทั้งเป็นและก็ตายจริงๆข้อที่2นะคะลักทรัพย์ลักลูกหลานอันเป็นที่รักของมนุษย์อื่น ข้อที่3กาเม ก้าวล่วงลูกเขาเมียใครด้วยการกระทำอนาจารและข่มขืน ข้อที่4ก็ตามมาละค่ะจากการพูดจาแทะโลมข่มขู่หยาบคายหรือหลอกลวง ข้อที่5ถ้าเสพยาบ้าสารเสพติดก็ครบกรรมแล้วล่ะค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือโซ่กรรม ลากนำพาดวงจิตอธิสมานกายมนุษย์เฒ่าหัวงูผู้นั้นให้ไปสู่นรกอบายภูมิรับโทษทัณฑ์นานหลายกัปกัลป์ที่ไม่อาจจะหนีได้ค่ะ ดังนั้นการเป็นมนุษย์สัตว์ประเสริฐไม่มาเป็นมนุษย์เฒ่าหัวงูย่อมจะดีที่สุดจริงไหมคะท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังคะ Human Zoo พฤติกรรมมนุษย์เยี่ยงสัตว์ เรื่องงูกลายพันธุ์ EP 02 ตอนมนุษย์เฒ่าหัวงูวันนี้นะคะ คงจะช่วยให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักงูจริงและงูกลายพันธุ์ได้มากขึ้นนะคะ อย่างน้อยก็พอจะมองได้ชัดขึ้นว่าเฒ่าหัวงูอันตรายนั้นเป็นอย่างไร และรอบตัวเรานั้นมีเฒ่าหัวงูซ่อนแอบอยู่บ้างหรือไม่ จะได้ระวังตัวกันได้มากขึ้นนะคะ มนุษย์งูแบบอื่นที่บรรพบุรุษเรานำมาเป็นคำพังเพยสอน และเปรียบเปรยให้ข้อคิดกันนั้นก็ยังมีอีกมากมายนะคะ ไว้ติดตามกันต่อในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอทุกท่าน ปลอดโรคปลอดภัย ห่างไกลมนุษย์เฒ่าหัวงู และที่สำคัญอย่าเผลอสติให้อิทธิพลของงูกลายพันธุ์มาทำให้เราท่านทั้งหลาย กลายเป็นเฒ่าหัวงูซะเองนะคะ เพื่อช่วยกันสร้างสะพานบุญ หนุนคลื่นความคิดที่ใช่ที่ชอบธรรม อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเปิดใจฟังเรื่องราวของงู ตั้งแต่ต้นจนจบหลายๆรอบนะคะ การฟังบ่อยครั้งจะช่วยเหนี่ยวรั้งคลื่นความคิด และการกระทำให้เราได้มีสติคิดก่อนดำเนินการได้ดียิ่งขึ้น และพบกันคราวหน้านะคะ ด้วยคำว่าคลื่นความคิดลิขิตอนาคต คลื่นความคิดลิขิตพฤติกรรมนะคะ สวัสดีค่ะ
ธุรกิจจะล้มเหลวหรือมั่นคง ครอบครัวจะดำรงด้วยความรักและมั่งมี สังคมจะสามัคคีหรือแตกแยก ล้วนขึ้นอยู่กับคลื่นความคิดของคน ทุกพฤติกรรมมาจากการสั่งการของคลื่นความคิด หากท่านสามารถควบคุมคลื่นความคิดของตนเอง และของคนในองค์กรได้เบ็ดเสร็จ ความสุขความสำเร็จตามเป้าหมายย่อมเกิดขึ้นได้ไม่ยาก นั่นเพราะ คลื่นความคิดลิขิตอนาคต คลื่นความคิดมีอิทธิพลต่อชีวิตและธุรกิจมากแค่ไหน ติดตามได้จากรายการ คลื่นความคิดลิขิตอนาคต โดยอาจารย์ตรีเนตร ผู้เชี่ยวชาญพิเศษเรื่องคลื่นความคิด การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ให้มีศักยภาพ ป้องกันและแก้ไขภาวะการหมดไฟในการดำเนินชีวิต Human Brain Management Strategy Center 087 414 6459